สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม สองเฒ่า แม่ติ่งเป็นแม่ศรีเรือนแล้วแลงนี้พี่น้อง อยู่นำกันสองเฒ่า บ่มีผู้คบ คิดฮอดเฒ่ามอด คันลาวอยู่ก็คึกคักคึกคื้นเนาะ จักว่าพี่และน้อง จักว่าผู้ใดก็มาเล่นนำ บัดเฒ่ามอดบ่อยู่แล้ว
เอาไปแล้วเถอะ
แม่ติ่งได้นำพี่ พี่หยังก็เถาะ
ลืมชื่อลาวยังวะ ไปแล้ว ไปแล้ว ซื้อ ขอโทษขออภัยเด้อ อ้ายชายเอ้ย
พี่หยังก็พี่วสันต์ติ
บ่ ชื่อ
เอา
อิหยัง
เอิ้นชื่อข้อยผิดสิว่าเด้
ทิด ทิด อิหยังวะ
อิหยังพี่ จิต จิต
อันนี้ก็ขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นซื้อหัวแก๊สมาให้
โอ้ เว้าเรื่องส้มไปเด้อเฒ่าเดี๋ยวนี้
โอ้ พี่สุวัฒน์
พี่สุวัฒน์
ส้ม เว้าเรื่องซื้อแก๊สมา โอ้ ซื้อหัวแก๊สมาให้
นี่เราก็ได้ใส่สิว่าคนละเรื่องเดียวกัน ว่ามันสิถืกด่าทั้งสองเลยบัดนี้ คือข่อยบ่ได้อยู่ว่าเด้
พี่สุวัฒน์
แก๊สปิกนิก ปิกนิก ได้ซอสทอดส้มพี่น้อง เฮ็ดติ่งเราบ่กินดิบ ที่เรามองสองเฒ่าอยู่พี่น้อง อยู่ในป่าในดงครับ บ่มีคนมาคบนำดอก
อยู่สองเฒ่านี่ล่ะพี่น้อง จั่งบ่หลายอย่างหลายแนว
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้เปิดพัดลม เปิดเท่าใดหังแต่ฮ้อน
จั่งบ่วุ่นวาย ห่อส้มเพิ่นก็ เพิ่นบ่อึดใบตอง
นี่ล่ะ สมพอเขาเจ้าว่า โอ้ย ขายนั่นบ่ได้ดอก ลดราคาบ่ได้ดอก ใบตองแพงเขาว่า
เบิ่งแหน่
แถมจะน้อยในเปียงหั่นดอก แถมบ่ได้ดอก ใบตองแพง
บ่อึดใบตอง
อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากแม่เสี่ยวซั่นตั๊วเนี่ย ทั้งแม่เตย พ่อคำมอดเอามาให้
พ่อเสี่ยว น้ำมันหมู น้ำมันหมูให้
น้ำมันหมู 100%
อิหยังก็เพิ่นว่าน้ำมันหมูของแท้เนาะ
ของแท้
น้ำมันหมูก็น้ำมันหมูแท้เด้เพิ่นว่า เอ้า แบบเอาไฟสิเฮ พึบๆ น้ำมันหมูก็น้ำมันหมูแท้พุ้นเด้เฮ้ยเพิ่นว่า แบบใดน้อน้ำมันหมูแท้
แท้แล้วว่าตะกี้เอาส่งข้าวกินเลย
เอากากหมู เอ้ย เอากากหมูมาเจียวเอาเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่าน้ำมันหมูแท้เพิ่นว่า
เกิดมาจากหมูคักๆ เนาะ อันนี้ของจริง อันนี้ของแท้เนาะ
นี่
นี่เป็นภูเขาแล้วบัดนี้ ใบตองเป็นภูเขา
ใบตอง
แต่ว่าเลาก็
ท่วมอันนี้อะ
LINE มาหาอยู่เดะนะว่าคันอยากได้อิหยังเพิ่มเติมก็บอกเด้อพะนะ ผู้เจ้าของเตาแก๊สนี่ เอ้า
เฮ้ย
เอา
อิหยังล่ะล่ะ
ว่าบ่แม่นมันหลุดมาแต่ต้นขั้วพู้นติคันว่าจั่งซั้นบัดนี้
เอามันคือหลุดแล้ว มันคือหลุดแล้วล่ะ
ต้องไล่ไป พู้นแหล้วไล่ขึ้นไปหา นั่นพู้นแหล้วแม่นบ่
แม่นล่ะ
แม่น
มันของมันก็สิ
ว่ามันสิหลุดแต่อยู่พู้นแหล้ว
ดึงหลุดพู้นล่ะ
ว้าย ข้อยอยู่ซื่อซื่อก็มาเตะสายไฟข้อย ข้อยหั้ง
<laughs>
ของไปแต่ไสคือจั่งมีงานบักหลายพู้น
มันของจนอันนี้สิล่มเนาะ จนอัน
อันเห็นอยู่นี่เอาไปในกล้องมันคือแจ้งอะเฒ่าบัดตัวแท้เหลียวบ่เห็นกันบ่เดะนี่ เออ
แม่นบ่ล่ะล่ะ
แม่นบ่ลูกมันดับหมดเลยเดะมันดับหมดทั้งชุดเลย มันดับหมดทั้งชุดเลย ไม่ใช่พัดลมพัดอะไรมันก็ดับหมด
บ่มาเลย
มันดับสายเดียวเลยล่ะ
ไปไม่เข้า ถือกล้องไป
เจ้ากล้องไปหยัง เอาไฟ
เอาย่างไปนำ
เบิ่งนี่ทอดอยู่นี่
โอ้
ตัวจั่งเห็น
ก็ถือไปเบิ่งสายไฟนำบรรยากาศทางนั้นนำเอ้า
นี่เหี้ยแตกเหี้ยแตนอยู่เนี่ย
เกี่ยวกันหยัง ตื้อพี่น้องไปเบิ่ง <laughs> เบิ่งพี่น้อง อยู่ในดงในป่าค่ะวะ นี่ล่ะวิถีชีวิตของหมอลำพี่น้องเอ้ย ย้านน้ำมันหมูแตก เอ้อนั่นเห็นบ่ บ่เห็นบ่ ของสายไฟมิดซีรี พี่น้องทอดส้มต่อ เอ้ย ไฟมาข้อยตื่น มันเป็นหยังล่ะล่ะ
หาตั้งบักโดน
หยัง
ไปถอดของเขาออกไปเสียบ
เอ้ย คือเก่งแท้วะ ผู้ใดคือนักเลงแท้ เออ ไปถามหาเนี่ย ถามหานักเลงนี่เพียง
ก็บ่ติดเลยเนาะ ปลั๊ก เอาไปเสียบให้เฮาปลั๊กอื่นพุ้นเนาะ
มาท้อง อันเพิ่นก็คว้างเพิ่นเอาไปเสียบแทนติ ก็ถามหานักเลงเนี่ยวะ
บ่กล้าสู้เขาดอก เขาเฒ่าแล้ว คันบักมอดอยู่นำก็สิไคแน่ พอได้มีหมู่ซอยเนี่ย
อันเอาอันเสียบของผู้อื่น เอาของผู้อื่นออก เอาของเจ้าของเสียบแทนนะ เก่งแต่ว่า นักเลงทางใดวะ
อุ้ย อากาศมื้อนี้ไหม
นั่น นั่น
ต้องมีการใครไปขยับปลั๊ก
มันสิไปลอยถอดอีกซะ มันสิได้ขึ้นเด้อ
โอ้ มาเตะลวดหนามอีกแล้ว พ่อใหญ่ยิ้ม โอ้ย ตีนเจ้าเลยสิขาดอ่ะ นี่คนที่สองที่สามแล้วนี่
ยกขึ้นสูงๆ ขานั่นน่ะ
นี่ผู้ไปขยับปลั๊กเลย
ครับ อีบัดนี้ก็ศูนย์นั่นแหละ ฮ้อนอยู่ ถอดของเพิ่นเอาของกับของไปเสียบ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
นั่นแม่